โอเค ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Dumb Money กันนะครับ Dumb Money อันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเพิ่งเข้าฉายเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่ารอบสื่อก็คงดูไปตั้งแต่วันอังคารแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้ไปนะ ผมไม่ได้เชิญ เอ่อ Dumb Money ต้องบอกก่อนว่ามันเข้าต่างประเทศมาสัก พักใหญ่แล้วครับ ตั้งแต่เดือนกันยายน แต่ว่าบ้านเราเพิ่งเข้าฉายในเดือนนี้นะ อืม Dumb Money ถ้าผมให้พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเรื่องราวของ stock stock หนึ่งโอ้โห ถ้าสมมติอธิบายคงคงยาวพอสมควรน่ะ แต่ว่ามันเป็นหนังแบบแนวธุรกิจ แนวเล่นหุ้นที่แบบ โคจับ จับตาชีวิตของกลุ่มตัวละครที่แบบ อยู่หลายชนชั้นครับ แล้วก็เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงนะครับ ของหุ้น GameStop ที่ไอ้ GameStop เออ GameStop ที่ เป็นเรื่อง ใหญ่ในที่ที่อเมริกาพอสมควร แต่ว่า ถามว่าผมเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ผมก็เคยได้ยินมาบ้างครับ แต่ว่าไม่ได้แบบ คือก็ไม่ได้แบบลงลึกแล้วแบบเข้าใจแบบถึงแก่นแท้ว่าแบบเอ้ยมันเกี่ยวกับอะไร แต่ว่ามันเกี่ยวกับแบบ คือถ้าเข้าใจอ่ะ ตอนก่อนดูนะ ก่อนดูคือมันเกี่ยวกับหุ้นสต็อกของร้านเกมอ่ะนะ อืม ผมรู้สึกหลังดูจบอ่ะ ยอมรับก่อนเลยนะครับ บอกเลยก่อนเลย คือดูตัวอย่างแล้วแบบโอ้โห คือ กูจะรอดไหมเนี่ย เพราะว่าแบบพูด พูดไวอ่ะ แล้วแบบประเด็นคือ The Big Short อ่า ถ้าสมมติใครได้ดูเรื่องนี้มาแล้ว คุยรัวจนแบบยอมรับว่าแบบคือดูแล้วมันสนุกนะ แต่แบบสนุกแบบมึนๆน่ะ แต่เรื่องนี้คือต้องบอกว่ามันสนุกแบบไม่มึนนะครับ ไม่มึน อืม เริ่มที่ข้อเสียก่อนสำหรับผมข้อเสียคือ มันเล่า ออกมาได้แบบเพิ่มแทบจะมันอาจจะมีบางจุดที่แบบตังหงิดตังหงิดนิดหน่อย อืมแต่แล้วก็มีบางจุดที่แบบชวนแบบสงสัยอยู่บ้าง ว่าแบบเอ้ยการกระทำของตัวละครแล้วแบบ ผมรู้สึกว่าการที่มีตัวละยอมรับว่าแบบตัวละครที่เยอะอะ ก็บางตัวก็แบบหายออกไปจากเรื่องเลยอ่ะ อืม แล้วก็บางตัวก็เราก็นู่นอะไร เรารู้สึกแบบ connect กับพวกเขาไม่พอครับ พูดแบบ เออเรารู้สึกแบบ ตามจะเรียกก็ตามพวกเขาไม่พอแล้ว แต่ว่าตัวหลักๆอ่ะอย่างพอดาโน ที่เป็น Roaring Kitty เนี่ย อันนี้เรารู้สึกแบบตามเขาตั้งแต่ต้นยันจบครับ อืม เนี่ยจริงๆมันเป็นหนังที่ ใช้ โลกออนไลน์ออกมาได้ดีเรื่องหนึ่งเลยด้วยนะเอามาตัดมาที่ข้อดีละ นักแสดงผมคงไม่ต้องติอะไรอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ทุกคนเล่นดีหมดแล้วก็ทุกคนแบบ ชวน เล่นเล่นเหมือนแบบ เล่นเป็นตัวเองอ่ะ แล้วเล่นเป็นตัวเองออกมาได้แบบดีครับดีใช้ได้เลย สิ่งมุกตลกอ่ะผมรู้สึกว่าบางมุกก็แบบฮาลั่นเลยนะแต่ว่าบางมุกมันจะเป็นแบบคุณจำคุณไม่จำเป็นต้องดู TikTok มาแล้วแบบ ยอมรับว่าบางมุกมันก็แบบเฮ้ยสิบแปดบวกเลยอ่ะแต่ว่าสิบแปดบวกแบบ สิบแปดบวกจริงอ่ะเออแต่แบบมันไม่ได้แบบโชว์แบบโฉงฉางให้เราเห็นนะครับ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูเพลินเพลินเพลินเลยอะแป๊บเดียว ไม่นานครับแล้วก็แบบคือตัวละครมันคุยกันไฟแลบนะแต่ว่าเราก็ดูรู้เรื่องดูเราก็ดูไม่ได้แบบโอ้โหมึนแบบ ยอมรับว่าแบบอ่ามี The The Big Short ที่แบบมันมึนๆเรื่องแอร์ก็ มันก็อารมณ์ประมาณนี้ครับแต่ว่าเรื่องแอร์อาจจะไม่ได้เป็นแบบ ที่เราเห็นในเรื่องนี้ถ้าสมมติผมให้เปรียบเทียบใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็น The Big Short แต่ว่านี่เป็น The Big Short เวอร์ชันที่ดูง่ายกว่า The Big Short ครับ อืม แล้วก็การตัดต่อของเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าไหลลื่นมากแล้วก็ดนตรีประกอบผมรู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้อย่าง เครก กิเลสปี้มันไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่าผมชอบสไตล์ของผู้กำกับคนนี้มาตั้งแต่ เอ่อ I, Tonya และ I, Tonya Cruella แล้วก็ล่าสุดก็ซีรีส์ Pam and Tommy ครับผมรู้สึกว่า มันมีสไตล์บางอย่างในการทำหนังของเขาที่รู้สึกแบบ โดดเด่นขึ้นมาโดดเด่นกับสไตล์แบบ comedy แบบด่าแบบเฮ้ยสะใจดีอ่ะไม่ไม่ไม่ได้สะใจแบบมันดูแล้วแบบมันสามารถดูทำให้เราบันเทิงกับแบบเนื้อเรื่องแม้มันจะแบบเป็นคอนเซปต์ที่ยาก ไปได้อ่ะ คือดูจบออกมาเราเข้าใจแก่นสารหลักว่าแบบเฮ้ยพระเอกต้องการจะทำอะไรตัวละครต้องทำจะทำอะไร หนังอธิบายออกมาได้รู้เรื่องครับแล้วก็ไม่ได้ งงทำให้คนดูแบบเอ้ยงงแล้วแบบเกาหัวตลอดเวลาอืม สรุปแล้ว Dumb Money เป็นหนังที่จะเรียกว่าเป็น The Big Short เวอร์ชันดูง่ายก็ได้ครับ อืม แม้จะแบบมันจะมีแบบช่วงแบบขาดขาดเกินเกินแบบตัวละครหายไปเลยบ้าง อาจแล้วก็แบบบางช่วงก็มึนๆนิดนึงแล้วกันนิดนึงแต่ว่ามันเป็นหนังที่ดูเพลินตลอดทั้งเรื่องมีมุกตลกสอดแทรกสอดแทรกเข้ามาให้แบบไอ้ยคนคนดูแบบขำกากบ้างแต่ว่า เป็นหนังที่ดูบันเทิงเรื่องนึงครับแล้วก็ได้สาระด้วยอืม Dumb Money ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็สุดท้ายฝากกดติดตามและ Subscribe ช่องหมาและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ